เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปแล้วใช่ไหมฮะว่าคนที่ไปอยู่ตามศูนย์พักพิง
ไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์ทวงค่ารถ
ไฟแนนซ์ตาม เออ
ตอนนี้ไม่ได้ทวงแค่ผู้อพยพแล้วนะ
ครับ
ไปทวงชลบหมู่บ้านด้วยไอ้นั่นก็โอ้โหตะเวนถือปืนตะเวนป้องกันหมู่บ้าน
อยู่ในพื้นที่อ่ะในพื้นที่เสี่ยง
ดู ดูวัวดูควาย
เออ
นอนเฝ้าบ้านให้เขาอา
เออ่ สวัสดีค่ะ
อ่าจ่ายค่างวดรถด้วย
เอ่อขออนุญาตติดตามท่านนุ่งรถด้วยนะคะ
อ่าติดมาห้าเดือนแล้ว
เขากำลัง เขากำลังดู ไอ้ไอ้ข้างบนก็ยิงกันตุ้มตุ้มตุ้ม
สถานเขาเรียกว่า ความทุกข์มันมาทุกทิศทาง
ครับ
ไอ้บนหัวก็ระวังลูกระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
เออ
นอนอยู่บ้านก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อนเสียงโทรศัพท์ดังมาก็
อืมทวงหนี้
ทวงหนี้อีกโอ้โหทุกทิศทาง
ไม่งั้นยึดรถนะ เออ
เมียไปทางลูกไปทางไอ้ตัวเองต้องเฝ้าบ้านโดนทวงหนี้ด้วยนะ
ครับ เนี่ยเนี่ยชีวิตที่เกิดขึ้นจริงๆนะฮะ
ครับ
อันนี้บุรีรัมย์ที่บุรีรัมย์นะฮะ
อ่า
เอ่อเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีคุณสิรินคุณสิรินนะฮะ
อันนี้ชาวบ้านทั่วไปนะ
ชาวบ้านต้องต้องบอกก่อนพี่ติ่งคนเนี้ยคนเนี้ยมีสามีเป็นชรบ
อ๋อ
ชรบที่โดนทวงอ่ะคือผัวคนนี้
อ๋อผัวเขา
ผัวเขา
เมียโดนด้วยไหม
เมียโดนก่อน
อ๋อมีทวงทั้งผัวทั้งเมีย
เมียโดนคนแรก
แล้วรถคันเดียวกันหรือคนละคัน
คันเดียวกัน
อ๋อก็เลยทวงทั้งคือทวงทั้งคนซื้อทั้งคนประกัน
นี่ ใช่ คือคุณสิรินบอกอย่างนี้เธออยู่บ้านกรวดเลยนะฮะเลยต้องอพยพออกนะพื้นที่โดนไอ้ไอ้ตำบลกระสุนตกนะฮะ
อ่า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 
เธอบอกว่าไฟแนนซ์โทรมาล่าสุดเลยคือเมื่อวานนะทวงค่างวดรถกับเธอนะฮะเธอก็เลยแจ้งไปบอกพี่เนี่ย หนูลี้ภัยอยู่ศูนย์พักพิง
อ่า
เออยางเยิงไม่ได้กรีดมาเนี่ยครึ่งเดือนแล้วเนี่ย
อ่า
เออยังยังชำระไม่ไหวเนี่ยแต่
ไปทวงไปทวงคุณเซนแทนได้ไหม
<laughs> นี่เธอไม่ได้พูด
นะ
<laughs> เธอไม่ได้ยอมไปคุณเซนแต่อย่างนี้พี่ติ่งคือคือเขาบอกว่าไอ้ปลายทางอ่ะไอ้ไอ้ปลายสายเนี่ยก็คือฝั่งไฟแนนซ์อ่ะก็ก็วางไปคือไม่ได้แจ้งกลับว่าจะให้ผ่อนผันหรือยืดหรือจะอะไรยังไงแต่ปรากฏคือวางสายเสร็จปั๊บผัวที่อยู่ที่พื้นที่
อ่า ฮะ ครับ อืม โดนอีก
ชลบ
โดนต่อ
สายดังกริ๊งต่อมาเลยผัวก็รับฮัลโหลครับเออนั่นแหละฮะไปทวงที่ผัวต่อ
อ่า ฮะ ครับ
นะครับสุดท้ายเนี่ยตัวผัวของคุณศิรินเนี่ยซึ่งเป็นชลบแล้วต้องดูแลในพื้นที่แล้วก็อย่างที่พี่ติ่งเล่าอ่ะคือบนหัวมันก็ยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มอ่ะตรงบ้านกรวดนะฮะเครียดฮะไม่รู้จะจัดการชีวิตยังไงเลยตัดสินใจโทรหาญาติยืมเงินจากญาติเพื่อเอาไปจ่ายค่างวดก่อนเลยจะได้จบ
ครับ อ่าอ่า
ตัดสินใจเอาอย่างนี้แทน
ครับแล้วก็คนที่อพยพอยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ยไม่รู้กี่รายต่อกี่รายต้องโดนอย่างเงี้ยนะเพราะว่าตอนนี้งานการไม่ได้ทำเนี่ย
นี่นะฮะอ่ะ ครับ ไม่ได้ทำ
มันจะไปออกไปหาเงินที่ไหนอ่ะ
นะใช่เลยฮะ
จะไปยืนเพื่อนในศูนย์ด้วยกันก็ไม่ได้มั้ง
ไอ้ข้างๆก็ไม่มี
สภาพเดียวกัน
สภาพเดียวกันถูกต้องอ่ะคุณศิรินนะฮะ
อืมอ่ะลองฟังฮะ
คือตอนแรกโทรมาหาเนี่ยโทรมา พี่ก็เลยบอกว่าอยู่อยู่ที่ศูนย์อพยพอยู่ยังไม่สะดวกไปจ่ายเขาก็เลยโทรไปหาแฟนอีกแฟนก็คือเป็นชลบ อยู่อยู่หน้าด่านก็ก็เลยบอกแฟนก็เลยบอกว่าตอนนี้ผมอยู่หน้าด่านผมไม่มีเงินโอนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแต่ว่า แฟนก็เลยยืมเงินเขาไปจ่ายแล้วเลย กลัวเขามายึดรถค่ะเพราะว่า รถมันจะหมดงวดแล้วก็เลยเสียดาย มันเหลืออีกแค่ไม่ถึงสิบงวด คือตอนแรก
เออเนี่ยก็ลำบาก
นี่ฮะ
โทรมา
ลำบนอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นลูกจ้างร้านเสริมสวยที่อยู่ที่บ้านกรวดก็ต้องอพยพมาด้วยเหมือนกันนะคุณละอองดาววันนี้ก็บอกว่าก็รายได้ไม่มีแล้วเดี๋ยวถ้ากลับไปสถานการณ์ปกติตัวเองมีลูกก็ต้องซื้ออุปกรณ์การเรียนจ่ายค่าเทอมค่าเทอมอะไรอีกใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ฮะ
เออบ้านก็เช่าอีกเดือนละสามพัน
ครับ
กว่าบาทเพราะฉะนั้นทำไมดีบอกเจ๊เจ๊เจ้าของร้านทำเล็บเจ้านายฮะบอกหนูขออุปกรณ์ที่ร้านทำเล็บอะติดมาศูนย์พักพิงได้ไหม
ฮะ เอามาทำ
แล้วก็มารับจ้างเนี่ยทำเล็บให้กับคนที่อยู่ในศูนย์อพยพศูนย์พักพิงพี่เต็ง
อ่าอันนี้ก็
ยังพอได้กล้อมแกล้ม
หาลำไพ่พิเศษนะ
อ่าลำไพ่พิเศษลำไพ่พิเศษ
นี่ทำเล็บฮะนี่อบแล้วนะฮะ
เนี่ยอันนี้ก็คือการปรับตัวอีกแบบหนึ่ง
ก็ปรับตัวก็ต้องสู้ต่อ
เออนี่นะฮะคนที่เขาพอมีสตุ้งสตางค์อยากช่วยเหลือกันแล้วก็คงใช้บริการนั่นแหละ
นะฮะ ครับ